โอ้ยลังกา
อ่าน หลุดพอดีไหม
ลุมบนหาวนี่เดี๋ยวโทรนำกว่าจะสี่โมงเช้าเลย
ก็กูโทรบอกมึงเลย
ทำอะไรกัน
<laughs> ทายนี่แม่ประยุทธ์นะ ครีเอเตอร์มือใหม่นะบางที
พวกเจ้ามาทำอะไร เอาห้างแต่ล่ามเห็นหน้าท่านเอาอยากได้นางอ่อนไปลงเบ็ดหน้า
<laughs> นำไป
<laughs> ปีกายนี้
มือแรกเขา
ใจตัวเอาลงเสย
นี่ไงเขาก็มานั่งกินปลาโบดกันเนาะ ห้องแม่งเป็นเล็กแน่นอน
ยามัน บ่กล้าของดอก
ใช่เลย
แล้วเดี๋ยวมันไทยแล้วนะมา
มันเกาะเงียงมันมาไหม
โอ้ เข้าปากอยู่มันเวียงออกมาเชื่อ
เอามันกินตอนใด กินข้ามือจะบ่ เอามันก็เลยกินเบาแท้
มันกำลังสิเก็บขึ้นมามันสวบตบลงตรงหันเลย
โอ้ สงสัยกินข้ามือเลย
มันนอกไม่ใช่นะนั่น นอก
เออ ได้สุโตรถไป เอา บ่ห่วงขั้นเบ็ดเลยวะเถอะ
ไม่แม่
ใส่ใส่ปลานะ ปลายังปลายัง
ปรากฏ ถ้ามันกินกับติดมันแห้งเลยยังตกอยู่เลย
เอา
สองตัวเอาไม่ร่องเท่าเดียว
ใส่
โอ้ยปวดใจทางนะสุก
โซ่ปกันเอาใส่ถังเจ้าของแล้วโลด
บ่แล้วใส่ไปรอดตัวนั้น
บ่เอามันยังจะได้เติมอยู่ดอก ปลายัง ปลาดุก
โอ้ใส่เก็บแล้วมัน
ปลาดุกก็มา
รักแท้แค่ใกล้ชิดเลย
โอ้ตายเลย
เงี้ยยางดับยางดีไม่แต่ไก่บ่กินไม่กินกินกระเดียนด้วยไก่ ปั๊บมือปวดเลยปลาดุก
เอามือโตบางแต่มันนี่น่าน่ะสุก
เออ
มันมือปวดก็ได้นั่นปลาปลาต้องให้ปลามือปวดดี
แหว
แย่ว่าจะต้อง
ผ่านมาเบิดแล้ว ปรากฏตัวเดียวเป็นเว้นเบิดทั้งสามคัน